เล่าเรื่องจิ้งจกให้ฟังหน่อย เรื่องจิ้งจกเหรอคะ คือหนูบอกเลยนะหนูไม่ได้เป็นคนกลัวจิ้งจกมั้ง คือปกติอยู่บ้านหนูก็จะเจอจิ้งจกแล้ว แต่ว่าทีเนี้ยครั้งล่าสุดอะคือหนูอาบน้ำอยู่เว้ย หนูอาบน้ำแล้วคือห้องน้ำมันไม่ใหญ่มาก โซนร้อนอะเอ้ยโซนโซนเปียกอะมันคือแบบ ก็คือช่องช่องหนึ่งอะแบบเออนั่นแหละ แล้วคือหนูอาบอยู่แล้วหนูก็ไปเจอตัวอะไรมันเกาะอยู่ตรงท่อไว้ทุกคนแล้วมันก็คือจิ้งจก แล้วคือมันก็แบบจิ้งจกตัวน่าเกลียดมาก ไม่เคยเห็นจิ้งจกใกล้ขนาดนี้แล้วก็น่าเกลียดขนาดนี้มาก่อน คือหนูหนูเฉยๆกับจิ้งจกมาตลอดจนหนูเจอตัวนี้นะคน ก็ไม่ได้อะไร มันก็ไม่ได้ ไม่ได้จะทำอะไร หนูก็ไม่ได้จะไปไล่มัน เพราะว่านึกออกไหมเราอยู่ในโซนที่แบบว่าเขตอันตรายมาก คือแบบ นี่คือจิ้งจกอยู่ใกล้เท่านี้เลย แล้วหนูอยู่อาบน้ำอยู่ อยู่ตรงพื้น เออ ก็ไม่ได้อะไรอาบไป แล้วตอนเจอครั้งแรกคือตกใจแบบสะดุ้งเฮ้ยมันมาจากไหน เพราะปกติห้องน้ำมันไม่มีอะไรแบบนี้ใช่ไหม ก็เลยแบบเออ ส่งเสียงกรี๊ดออกมาให้น้องเกรซช่วยเหลือ อารมณ์แบบฉันฉันเจอภัยพิบัติในห้องน้ำนะ แต่ว่าไม่ได้กรี๊ดดังมาก แล้วทีนี้
ดังมาก
ดังมาก โอเคน้องเกรซบอกดังมาก ฉันไม่ได้ตั้งใจจะกรี๊ดฉันแค่แบบอ้าวมาจากไหนจิ้งจกมาจากไหน เออ เท่านั้นแหละ แล้วก็ก็อาบน้ำไปด้วยความว่าอาบไปจ้องมันไปอ่ะ แบบมันจะขยับตัวเมื่อไหร่นึกออกไหม แล้วสักพักมันเดินเว้ยทุกคน พอมันขยับหนูก็กรี๊ดอะพอมันเดินหนูก็อ้าแล้วพอมันยิ่งกรี๊ดอะมันยิ่งตกใจอะแล้วยิ่งตกใจแล้วมันวิ่งเข้าหาหนูทุกคน มันวิ่งมา มันวิ่งตรงมาที่หนูเลยนะ คือมันแทนที่จะวิ่งแบบออกไปทางอื่นแบบไม่ใช่แบบเลาะริมอะไรเงี้ย มันวิ่งมาหาทางที่กรี๊ดแล้วมันก็แบบ คือหนูก็แบบนึกออกนึกภาพแบบกระโดดขาแบบ <laughs> แบบพยายามให้เหยียบมันแล้วก็แบบหนีออกมาจากโซนโซนเปียกแบบแล้วก็ปิดประตูปึ้งขังมันไว้อะ คือมันเกือบโดนตัวหนูแล้ว แล้วเกรซจับจิ้งจกไหม ไม่น้องเกรซกลัวจิ้งจกกว่าหนูอีก หนูกรี๊ดดังมากตอนนั้นแบบ เออ แล้วแบบเกรซก็เลยต้องแบบเข้ามาแบบเออมาอยู่หน้าประตูแล้วว่าช่วยด้วยจิ้งจกมันจะไต่ฉันแล้วหนูขังมันไว้ในนั้นเลย แล้วคือแบบหนูต้องทำยังไงอ่ะแบบหนูล้างหน้าแบบโฟมยังอยู่ที่หน้าหนูอยู่เลย หนูก็ <laughs> หนูแต่ว่าโชคดีอาบน้ำเสร็จแล้ว ไม่ได้สระผมด้วยก็เออก็ล้างหน้าที่อ่างแล้วก็นุ่งผ้าอะไรแล้วแบบคุยกับน้องเกดเฮ้ยทำยังไงดีก็เลย จากนั้นก็เลยไลน์เข้ากลุ่มเด็กหอ บี เอ็น เค บอกว่าใครจับจิ้งจกเป็นบ้างคะซึ่งตอนนั้นอะเป็นเวลาสี่ทุ่มกว่าสามทุ่มครึ่งอะไรประมาณนี้ แล้วก็ปกติกลุ่มไลน์เนี้ยจะเงียบมาก คนที่ตอบหนูนะก็คือพี่เชอร์คนเดียว พี่เชอร์ก็บอกว่าไล่ไล่น้องไป ไล่น้องไป หนูก็แบบไล่ยังไงคะพี่เชอคือหนูไม่อยาก คือ คือเชอบอกให้ไล่ออกหน้าต่างนะคือโซนโซนโซนเปียกอยู่ทางนี้ หน้าต่างอยู่ข้างบนนี้ มันอาจจะดูไม่ไกลมากสำหรับเราแต่ว่าการที่เราจะต้องเลี้ยงจิ้งจกให้มัน หนีออกไปทางหน้าต่างคือหนูต้องทำยังไง หนูก็แบบว่า <coughs> หนูไม่สามารถค่ะพี่เชอหนูพิมพ์ไปเลยหนูไม่สามารถ แล้วประเด็นคือ หนูกับเกเป็นโควิด ไม่มีใครเข้าห้องหนูได้ แล้วด้วยความเป็นห่วงของพี่เชอ ก็เลยมาหน้ามามาเปิดประตูห้องแบบเอ้ยโอเคไหวไหม แล้วคืออารมณ์เหมือนแบบ <laughs> ตอนพี่เชอกำลังจะเข้ามาหนูก็แบบว่าเออ พวกหนูติดโควิดนะคะอย่า <laughs> พี่เชอแบบเออลืม ก็เลยคืนนั้นก็เลยปิดประตูห้องน้ำไว้แบบอย่างน้อยก็อย่าอย่าให้มันเข้ามาห้องนอนเพราะว่าถ้ามันเข้ามาห้องนอนก็คือ ตาย นะคะเพราะว่าห้องรกมาก ก็ไม่มีอะไรก็เลยปล่อยไว้แล้วสรุปวันรุ่งรุ่งขึ้นเออแต่วันนั้นหนูก็แบบพยายามทำทุกอย่างให้มันตายแต่หนูไม่ได้จะฆ่านะคือหนูไม่ตั้งตั้งใจจะฆ่าหนูแค่อยากให้มันออกไปแต่ว่าแบบเออหนูเอาเออน้ำยาล้างห้องน้ำราดที่ตัวมัน <laughs> แล้วก็เอาสเปรย์ แอลกอฮอล์ฉีดตัวมันด้วยเออแต่มันก็ไม่ตาย แล้วก็วันรุ่งขึ้นคือมันก็หายไปเลยไม่รู้ว่ามันลงท่อไปหรอแต่หนูว่ามันไม่น่าลงท่อท่อมันเปียกอะแต่ว่ามันก็หายไปแล้วอะ สรุปคืออยู่ในตู้เสื้อผ้าดิฉันตอนนี้อยู่อยู่ที่ไหนสักแห่งนั่นแหละค่ะทุกคนเรื่องราวจิ้งจกก็แบบว่าถ้าเป็นไปได้ก็อย่ามีอีกเลยเพราะว่าเขาอาบน้ำอย่างสุขสบายคือหนูออกมาเสี้ยววินาทีที่มันวิ่งเข้าหาหนูทุกคนคือแบบว่าตอนนั้นคือแบบเป็นหนังหนึ่งม้วนที่แบบว่าฉายฉายเหมือนหนังอินเดียที่แบบตัดภาพ slow motion อะทุกคนมันแบบ ลุ้นระทึกมากเลย หนูไม่ได้เวอร์นะเนี่ยใช่
หนูมองพื้น
น้องเกดยอมไม่อาบน้ำสามวันเลยนะทุกคนเพราะหลอนจิ้งจกอุ๊ยอันนี้คือบอกความลับเลยเนี่ย
โอ้หมด
คดีฆาตกรจิ้งจกเนี่ยมันไม่ตายทุกคนจิ้งจกมันอึดมากเลยแล้วคือนึกออกไหมหนูก็ปิดประตูไอโซนเย็นโดยที่แบบนึกออกอาจจะขังมันไว้อันนั้นแต่ก็ลืมว่าจิ้งจกมันก็ไต่เพดานได้เนาะมันก็ มันก็น่าจะขึ้นตรงนี้แล้วก็ออกประตูมาได้ ไปซ่อนตัวไว้รอเอาคืนหุยเขาแบบไป training ยก weight แล้วปะเนี่ยจิ้งจกอ่ะเขาจะมาเอาคืนหนู โอ้ตายแล้วคือหนูไม่ได้ตั้งใจนะคะทุกคนคือ หนูหนูก็แค่อยากจับมันออกไปเพราะว่าเราต้องการที่จะใช้ห้องน้ำจริงๆแล้วก็มันอยู่ในห้องน้ำรังแกจิ้งจกชาติหน้าเกิดเป็นจิ้งจกไม่อยากเกิดเป็นจิ้งจกเพราะรู้ไหม ชาตินี้นะหนูเกิดมานะมีคนบอกหนูหน้าเหมือนจิ้งจกไปแล้วสิบคนหนูไม่ได้บูลลี่ตัวเองแต่มีคนบอกว่าหนูหน้าเหมือนจิ้งจก หนูไม่อยากเป็นจิ้งจกนะทุกคน อุ้ยทุกคนเห็น spoil หรือยัง หนูไม่ได้ไปนะ ไม่ใช่หนูหรอก มันไม่ไม่ใช่เงาหนูหรอก หนูไม่ได้ไปเซ็นทรัลพระรามเก้าวันเสาร์หน้านะคะ ทุกคนหนูไม่ได้ไปโรดโชว์นะคะ คือเขาแบบเอามา spoil เฮ้ยแบบเงาอาจจะเหมือนหนู แต่ว่าจริง ๆ แล้วหนูไม่ได้ไปนะคะ แต่ว่ามาได้นะคะเซ็นทรัลพระรามเก้านะคะโรดโชว์นะคะเสาร์อาทิตย์หน้านะคะ แต่ว่าอาจจะใช่หนูหรือไม่ใช่หนูนะคะ ต้องไปดูที่ที่ทางเพจเขาลง spoil นะคะ แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าอาทิตย์หน้านะคะเซ็นทรัลพระรามเก้านะคะ เออ คนไม่ได้ไป เขาไม่พูดแบบนี้หรอกเนาะหนู ก็ก็ไม่หนูก็ไม่ได้บอกว่าอะไรหนูแค่แบบว่าพูดให้ฟังเฉยว่าอาทิตย์หน้านะคะมีโรดโชว์นะคะ ที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะคะ ใครอยากไปเดินจ๊อดแฟร์เล่นๆก็ไปได้นะคะจ๊อดแฟร์มีขนมเค้กแล้วก็ร้านอาหารอร่อยเยอะๆเต็มไปหมดเลยนะคะ สามารถไปเดินเล่นได้นะคะ เดินทางสะดวกมากค่ะ ขึ้นรถไฟฟ้าลงรถไฟฟ้าใต้ดินค่ะ ลงสถานีพระรามเก้านะคะ เชื่อมกับตัวห้างเลยนะคะ ข้างๆมีจ๊อดแฟร์นะคะ ครบจบในห้างเดียวนะคะ อาทิตย์หน้านะคะ โอเคไปจ๊อดแฟร์อ้าวก็คือไม่เดินในห้างเลยนะวันนั้น ก็คือมีบีเอ็นโคบินเคไปก็คือไม่ไปดูนะ ไปเดินจ๊อดแฟร์เท่านั้นจ้า บี เอ็น คง บี เอ็น เค ค่ะ เป็นคำเชื่อมแต่หนูพูดผิดเป็น บี เอ็น โค โอเคบอก ขออภัยได้ไหม รู้สึกว่าจริงๆแล้ววงเราห่างหายจากโรดโชว์ไปนานมาก เพราะว่ามีงานทุกอาทิตย์ไม่ว่าจะเป็น จังเกตมาซิริอะไรต่างๆ ถูกต้องไหม ถูกต้อง
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.